ค่ะเกิดมาไม่เคยกินค่ะ
เป็นคน ไม่ดื่มสุรา
แม่กับสะพังนะค่ะคุณครูขอสอนแต่เจ้มิ่งเขาโรงเรียนเจ้มิ่งไปโรงเรียนอ่านซุมือซุมือขายเสียงขายสิทธิ์เหมือนขายชีวิตขายชาติ ดูคนดีดูที่ผลงานดูลูกหลานที่ความเคารพจิตคิดทำลายชีวิตทำให้เกิดเป็นศัตรู เรียนดีกีฬาเด่นเน้นไว้ในฝ่ายคุณธรรม รักควายผูกรักลูกให้มาโรงเรียน
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย คือแม่พิมพ์อันน้อย
ดูจากคนค่ะ
อยากฟังซื้อมูขอฟังได้ไหมฮะว่ามีใครบ้าง
ได้ค่ะจะท่องให้ฟังนะคะมี31คนค่ะ
ครับผม
1ทองสาดอกจันลี2สีทนบุญช่วย3สุทัศน์แท่นทอง4ปรีชาแข่งขัน5ชัชวาลกาญจนารัตน์26นุกันสุวอ27สำริดพัฒนนท์28สมทวินจิมิรัม29ละไมคำลอย30นิคมโพชัย31วิโรจน์กลไก
โห เจ้มิ่งจำได้ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับรายการรถสีเหลืองจ้าโอ้โหวันนี้อยู่กับแขกคนพิเศษสุดสวยของเราวันนี้กับเจ้มิ่งช่างซ่อมพัดลมจ้าสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับเจ้มิ่งเป็นไงแน่มือนี้เฮ้า
สวัสดีค่ะ มันนี้เจ้มิ่งก็มาแกน101พุ่นค่ะ
ปาดตอนนี้เฮ้าอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องอยู่กับรายการรถสีเหลือง
ค่ะ
EP 2 EP ที่ทุกคนรอคอยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงรอติดตามรายการรถสีเหลืองครับพี่น้องมือนี้อยู่กับเจ้มิ่งเจ้มิ่งมาขอนแก่นไทยแลนด์เป็นบอ
แม่นค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกครั้งแรกมาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ก็ดีใจค่ะที่ไม่เคยมาที่นี่ค่ะ น่าสนุกดีมาก
คุณมิ่งดังมากปกติแล้วชื่อเล่นชื่อมิ่งใช่ไหมฮะ
จ้ะ ใช่ค่ะ
เป็นไปมายังไงถึงได้เป็นเน็ตไอดอลครับอินฟลูเอนเซอร์
เป็นกับเจ้มิ่งหาซ่อมพัดลมนี่ค่ะเจ้มิ่งก็ไม่ได้ไปยากอะไรกับใครค่ะ หากินหาเงินเลี้ยงตนเองค่ะ
เจ้มิ่งนี่คืออายุเท่าไหร่ครับปีนี้
43 ปีค่ะ
43 ปีจุดเริ่มต้นของเจ้มิ่งนี่คืออัดคลิปบอกหรือว่าอะไรสดอยู่ซื้อก็ได้มาเฮ็ดคลิป
ค่ะ จนมาไม่จัดคีบเอาเองค่ะ
ผู้ใดสอนเฮ็ดตอนแรกครับ
ลูกค่ะ
เอาลูกสอนเฮ็ด
แมนค่ะ
เจ้มิ่งไม่รู้จะค้นครับ
2 คนผู้หญิงผู้ชายค่ะ
โอ้คนใหญ่นี่จักปีแล้ว
24 ปีค่ะ
คนน้อยเด๋
17 ปีค่ะ
โอ้คนใหญ่นี่ซ้ำผมดิ
แมนค่ะ
ผมก็ 24 ปีแล้วนี่
จ้ะ
เป็นไปเป็นมาอะไรกับเจ้มิ่งคือได้มาสอบพัดลม
พอก่อนจะมีหาเลี้ยงกุ้งกุลาดำนะมันนี่เลี้ยงไปเลี้ยงมาพ่อแม่หาสื่อของเก่าแล้วก็เลยส่วนมาสื่อของเก่าค่ะ สื่อของเก่าบัดนี้ไปแม่เจ้มิ่งกลับมาอยู่บ้านมันมีวิชาหากินเจ้มิ่งคิดไปคิดมาเบิ่งหาขี่รถจักรยานหาสมสิอยู่สมหมงเขาพัดลมมันก็น่าเผื่อมันเฮ็ดได้ว่างั้นเฮ็ดเป็นมาประมาณ3-4-5 เดือนเจ้มิ่งก็เฮ็ดซุมือซุมือซุมือมันก็สิ้นก็เลยเป็นสร้างค่ะ
เก็บของเก่ามาก่อน
แมนค่ะ
แล้วก็พอเก็บของเก่าปุ๊บก็เลยได้มีโอกาสหาซ่อมพัดลม
แมนค่ะ
พอซ่อมไปซ่อมมาปุ๊บแล้วตอนนี้ก็คือรับจ้างซ่อมพัดลมอย่างเดียวเลย
แมนค่ะ
รับซ่อมตัวละกี่บาทครับ
ตัวละ100 สมมติกระบอกเงินค่ะ
ถ้าเกิดซ่อมไม่ติดนี่คือไม่เก็บเงิน
แมนค่ะ
ส่วนมากซ่อมติดไหม
สมมติ50 เครื่องเจ้มิ่งซ่อมจีประมาณ45ค่ะ จริงค่ะ
แล้วเจ้มิ่งตอนนี้แต่งตัวสวยขนาดนี้มีคนมาจีบไหม
ไม่มีใครกล้าจีบกี่คนค่ะ
ถ้าผู้ชายมาจีบนี่คือไม่ชอบเลย
ไม่ค่ะเจ้มิ่งไม่สนใจใครใช่ค่ะ
อย่ามายุ่งเลยใช่ไหม
เจ้มิ่งเป็นคนรักเดียวใจเดียวจ้ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
รักสามีมาก คนเดียวเสมอ
ใช่ค่ะ
แล้วผลงานเพลงที่เจ้มิ่งชอบที่สุดผลงานเพลงอะไรฮะ
จากบรรณาด้วยรักตัดของต่ายอรไทยค่ะ
ถ้าอยากจะฟังนิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ขอฟังหน่อยฮะ
โอบรรณาฝนฟ้าไม่อำนวย
ไปเฮ้ยเฮ้ย
โชคไม่ช่วยบรรณาถึงคารทม
ไป
แลกเงินส่งไป
เฮ้ย ฮึบ
ซ่อมแรงใจสู้ความแห้งแล้งอยู่เมืองจะน้ำใจแห้งอ่อนระแองก็ทนเรื่อยมา
ไป
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ไป
โอ้ละนอ
เฮ้ย ว้าวสุดยอดป้าเจ้มิ่งนี่คือเป็นนักร้องมาก่อนป่ะนี่
บ่เคยค่ะ
เสียงดีแท้
แต่เจ้มิ่งเคยร้องมาเลยแต่อยู่ภาคใต้เจ้มิ่งขึ้นบนเวทีเนี่ยร้องเพลงไทยใช่เงินติปกันเท่าละ 3-4 พันอยู่ค่ะ
โอ
คนนอ้นหลับยังตื่นมาเบิ่งเจ้มิ่งค่ะ
ป้าด
แม่นอีหลีเด้อค่ะ
ยามขึ้นเวทีนี่ตื่นเต้นบ่
บ่ตื่นค่ะเพราะเขาสนิทก็เคยหยอกเคยเว้านี่เจ้มิ่งก็สบายใจค่ะอยู่ภาคใต้
เจ้มิ่งนี่เคยหากินอยู่ภาคใต้มาก่อน
แม่น20 กว่าปีค่ะ
ก่อนจะดัง เนี่ยคืออยู่ภาคใต้มาก่อน
แม่นค่ะ
โอ้ก็คือเก็บของเก่าแล้วก็จนประผันตัวเป็นช่างซ่อมพัดลม
ใช่ค่ะ
แล้วอัดคลิปมาก็เลยมีคนติดตามเยอะเป็นล้านๆนะวันนี้ดังแล้วมีคนรู้จักแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะ
มีคนทักบอกไปตลาดมีคนทักถามบอกผู้ใดนี่ผู้ใดนี่เจ้มิ่งมีคนเอิ่นบอก
เอิ้นซุมคนซุบ้านอยู่ค่ะ
ดีใจที่มีคนรู้จักเรา
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปกับเรา
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดวันนี้แบบว่าสมมติเจ้มิ่งกำลังเมื่อยอยู่กำลังท้ออยู่บ่อยากถ่ายรูปแต่ว่ามีคนขอถ่ายเขาถ่ายบ่
ก็บอกเขาดีๆว่าเจ้มิ่งเหนื่อยอยู่ค่ะขอโทษด้วยค่ะว่างๆค่ะเจ้มิ่งสบายใจกันค่ะแบบนั้นค่ะต้องบอกเขาแบบนั้นค่ะ
ว่าอันนี้ คือดีมาก
แมนค่ะ
เราบอกเหตุผลเขาเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้งานหลายบ่จะมีงานรีวิว
หลายแห้งค่ะแต่เจ้มิ่งบ่เหนื่อยดอกค่ะ
คอนเสิร์ตรับบ่
คอนเสิร์ตเจ้มิ่งก็บ่ค่อยได้ร้องส่วนมากเจ้มิ่งจะหารีวิวสินค้าค่ะ
สินค้าที่เจ้มิ่งนี่ชอบที่สุดคือสินค้าอะไรฮะ
แป้งตลับก็หลายอย่างกับแป้งตลับทาแป้งทาครีมโอทาลิปสติกค่ะ
อันนี้ตุ้มหูนี่ซื้อมาได้ไหนเจ
บ่ได้ซื้อค่ะ FC บ้านเอาให้ค่ะ
ป้าบขอยมากแห้งมันงาม
ตอนแรกเจ้มิ่งก็ซื้อมาแล้วมาใส่ขึ้นขับรถมันจะซื้อของเก่าบ้านนี่มืดๆตื้อๆเปิดแสงไฟออกมาพวกขับรถเขาเห็นเขาว่าจะผีกระสือก็คว้าเกี่ยวกับต้นไม้เลยค่ะ
ตั้งของมีไฟ
แม่นค่ะเจ้มิ่งเปิดมีแสงไฟแวบๆออกมาไล่ตาคือผีกระสืออีหลีค่ะ
แล้วบัดนี้ เขาเลยตื่นแต่บัดนี้
แม่นค่ะเด็กน้อยจะพากันยันจะประกาศนอนในเฮือนค่ะ
โอ้วันนี้ถ้าแบบผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมอยู่เนาะ
ค่ะ
เจ้มิ่งเนี่ยอยากฝากอย่างอยากฝากอะไรเจ้มิ่งอยากฝากอะไรให้กับ FC ครับวันนี้อยากพูดอะไรถึง FC ไหม
กดไลค์กดแชร์เจ้มิ่งเยอะแยะเด้อค่ะ
ต่อไปนี้เจ้มิ่งก็สิเป็นคนดังไปนานเนาะ
ค่ะเจ้มิ่งกับคนใจดีคนบ่ขี้เหนียวเด้อค่ะ
แล้ว ตอนนี้นั่นบ่ซื่อๆเนาะแบบว่าดังดังเก่าๆแล้ว
ค่ะ
ไล่ได้เดี๋ยวเก่าบ่เจเงิน
ดีกว่าเก่าค่ะการซ่อมแต่ก่อนเจ้มิ่งซ่อมละมื้อละ200เท่าเดียวนี่บ่ฮอดเที่ยงได้พันกว่าแล้วค่ะว่าเรื่องจริงนะคะว่าเจ้มิ่งเฮ็ดเก่งเขาก็ฮู้เบิดบ้านเบิดเมืองค่ะ
โอ้ โง่ แล้วการท่าแก้มแดงๆของเจมิ่งนี่คือได้แรงบันดาลใจมาจากทางใดครับ
เจมิ่งคิดเองท่าเองค่ะเจมิ่งคิดในใจบางถ้าเป็นวงกลมว่าสีมันก็สีงามค่ะเจมิ่งคิดเอาเองเขียนคิ้วเขียนเองบ่ไปเรียนน้ำผู้ใดนะคะว่าเรื่องจริงค่ะบัดผู้อื่นมาแต่งไงบ่คือเจมิ่งเลยค่ะ
ครับ คันพูดเรื่องแต่งไห้นี่บ่เอา
แมนค่ะเจมิ่งมาส่องกระจกอุ้ยบ่คือเอกลักษณ์เจ้าของเลยค่ะ
บ่งามเนาะ
แมนค่ะบ่ถือใจก็เจมิ่งเลยค่ะ
คือ ต้องแต่งตัวสไตล์นี้
แมนค่ะ
เจมิ่งเนี่ยคือแต่งตัวแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นี่อยากอายบ่
บ่อายคนค่ะเพราะเอกลักษณ์เจมิ่งมักใส่ชุดสายเดียวประจำค่ะ
เขามั่นใจเนาะ
แมนค่ะพ่อแม่พี่น้องก็บ่ห้ามบ่คนค่ะเขาบอกว่าเจมิ่งเป็นคนหากินแบบนี้ค่ะ
เจมิ่งอายุ40กว่าแล้ว
43 ปีค่ะ
มีพี่มีน้องบ่
พี่น้องเนี่ยหาคนผู้หญิงทุกคนค่ะ
แล้วบัดเนียนได้ยินข่าวว่าจำซื้อหมู่ได้เบิดสุคนนี่มันแม่นอีหลีบ่หรือว่าทำท่าบอกซื้อ
แมนค่ะเจมิ่งบ่ได้คิดตัวเว้าอีหลีค่ะจำได้ตั้งสมัยอยู่ป.1 พุ่นค่ะ
เอา อยากฟังซื้อหมู่ขอฟังได้ไหมฮะว่ามีใครบ้าง
ได้ค่ะจะท่องให้ฟังนะค่ะมี31คนค่ะ
ครับผม
1ทองสาดอกจันลี2ศรีทนบุญช่วย3สุทัศน์แท่นทอง4ปรีชาแข่งขัน5ชัชวาลกาญจนารัตน์6นรินทร์เจริญทัศน์7สมหมายทองแจ่ม8รุ่งรุณคำเสา9สมบัติสิงห์รัน10สาคมมันล้อม11นาวินแสนเสา12วิเศษบุญเลิศ13ศักดิ์สิทธิ์ธรรมศรี14บุษยจำเริญ15อุเทนซ้อนใส16สมคิดโคปตา17บัวสอนยาโล18สำรองยาโล19รัชนีกรมริโก20จันเพ็ญสุธี21ยรุทัยยุทธพันธ์22สมแปลงศิเสนา23เกศรมนกชา24ทองใบอมพร25พิสมัยวงตีบ26นุกันสุวอ27สำริดพัสนุน28สมทวินจิเมรัม29ละไมคำลอย30นิคมโพชัย31วิโรจน์กลไก
โอ้
<laughs>
เจมิ่งคือจำได้
อีหลีสมองอุ้ยยิงกันมากเงือดเงือดนี่ว่าค่ะ
จะขึ้นมาเก่งแท้
เงือดว่าสมองเจ้าของรู้จะอีหยังว่ากันบ่เคยเรียนอีหยังนั่นค่ะนี่
แล้วบัดนี้อันซุ่มอยู่ปอหนึ่งยังย่างบ่สุคนบ่ล่ะยังปิดยังเห็นกันบ่ซุมือนี่
ยังทุกกูทุกคนเดียวนี่ก็มีครอบครัวเบิดแล้วค่ะ
ป้า
เห็นเจมิ่งก็เอิดไปเล่นน้ำเจมิ่งก็ไปเล่นน้ำมูไปเลี้ยงมูนั่นค่ะ
บัดนี้อันเจมิ่งกินเหล้ากินยาบ่เนี่ย
บอค่ะเกิดมาบ่เคยกินค่ะ
เป็นคน ไม่ดื่มสุรา
แม่กับสะพังนะค่ะคุณครูขอสอนแต่เจมิ่งเข้าโรงเรียนเจมิ่งไปโรงเรียนอ่านซุมือซุมือขายเสียงขายสิทธิ์เหมือนขายชีวิตขายชาติสูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่าดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผลการพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบานอดทนขยันประหยัดมีระเบียบวินัยสามัคคีมีสติละอกุศลเป็นใบยมุขอยากมีความรู้อย่าลบหลู่ครูอาจารย์อยากเป็นคนงามอย่าวู่วามโกรธง่ายอยากเป็นคนสบายอย่าเบื่อหน่ายความเพียรกับผู้น้อยคอยเผื่อแผ่กับผู้แก่คอยนอบน้อมขี้ทุกขี้นั้นมีค่าแต่ฉันว่าขี้เกียจไม่มีค่าเลยดูคนดีดูที่ผลงานดูลูกหลานที่ความเคารพจิตคิดทำลายชีวิตทำให้เกิดเป็นศัตรูเรียนดีกีฬาเด่นเน้นวินัยฝ่ายคุณธรรมรักควายผูกรักลูกให้มาโรงเรียน
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อย
ดูตาความจำจีมิ่งเอ้ยย่อมอีหลีค่ะตั้งแต่สมัยอยู่ป.1 บนค่ะ
มาจำได้ครับเทบันนี้
เอ้ยเงือดเที่ยงอีหลีค่ะ
แม่สุดคูณที่บัดนี้
จบป .4 แค่นั้นค่ะไม่สักคนก็ได้แม่ยิบหาฟังมั้คะ
ตัวอย่าง 25เนาะครับเอาขอฟังแม่ 25 แน่
25 ส่องง่ายยิ่งที่สุดค่ะ 25 1เป็น25 25 2เป็น50 25 3เป็น75 25 4เป็น100 25 5 125 25 6 150 25 7 175 25 8เป็น200 25 9 225 25 10 250 25 1 275 25 12เป็น300ต้องบ่อยากพ่อมีคันกินเหล็กเร็วโอ้ ย่อมอีหลีค่ะเจ้มิ่งอู้จักหยังคนแบบนี้ค่ะเอ้ย
อันเวลาเขาท่องเนี่ยเขากันเวลาเขาท่องเนี่ยเขากันหายใจเนาะ
ขนาดจบป .4 นี่ค่ะ บ่ได้กันหรอกค่ะเจ้มิ่งก็อุ้ยสะดวกแค่นี้การคิดเร็วนี่ค่ะ
บริการหายใจเลย
ค่ะ
เอาหูจากเบิดบานเบิดเมี่ยงเนี่ยลูกเต่าวางไหนแน่ลูก
บ่ว่าหยังลูกเต้าดีใจผู้ทุกคนหูนิสัยเจ้มิ่งค่ะ
บัดนี้จุดมุ่งหมายของเจ้มิ่งนี่คือปีนี้อยากมีอย่างเป็นของเจ้าของบ่ถ้าเก็บเงินใดอยาก
เก็บเงินได้เจ้มิ่งจะหาเฮือนให้ซ่านค่ะ อีหลีเด้อค่ะเฮือนซ่านมันสำคัญนี่ค่ะ
คือเจ้มิ่งนี่อยากสร้างเฮียนมาสร้างไป
แม่นค่ะ
ตอนนี้มีเฮียนเป็นของเจ้าของบ่
เป็นอยู่ค่ะแต่มันแล้วมันเรียบร้อยเฮือนก็หกน้ำค่ะ
อ๋อบ้านได้เรียบร้อย
แม่นค่ะพอลมเต็มเฮือนมันหกเฮือนเฮือนก็มันแล้วอยู่ค่ะ
แล้วถามเนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งการขับรถของเจ้มิ่งขับรถไปน้ำหรือถ่ายคลิปน้ำเนี่ยมีคนถ่ายให้บ่หรือว่าถ่ายเอง
บอค่ะเจ้มิ่งไทยเองค่ะเจ้มิ่งกันขับรถซ่าๆค่ะเอามือข้างขวานี่ครับบัดนี้เจ้มิ่งก็ส่องกระจกข้างหลังข้างหน้ามันบ่มีรถมาคันบัดนี้เจ้มิ่งก็ไปทางบ่ค่อยมีรถค่ะก็ขี่รถแอบๆไปบัดเจ้มิ่งคิดแบบนี้ก็ขับรถกันนี่บ่มีรถมันก็คอยกดมันถ่ายก็ ถ่ายรูปก็หันหน้าหันตาเบิ่งเงินกล้องนะคะถ่ายบ่พอ1 นาทีเจ้มิ่งก็กดแค่นั้นค่ะเจมิ่งก็แนมกระจกรถอยู่เลยค่ะบ่แนมค่ะเจมิ่งขี่รถบอลคือหมู่บ้านเขาดอกค่ะ
อัน จำลองได้บ่
เจมิ่งเทศจังนี้กับเจ้มิ่งขับรถนี่เฮ็ดจังนี้
ปึ๊บเนี่ยพอมาไล่ปึ๊บอันนี้โทรศัพท์ท่านี่เลย
ค่ะแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็อัพลงเลย
อีหลีค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็เที่ยวขอนแก่น
ค่ะ
มาครั้งแรกในชีวิตด้วย
ใช่ค่ะ
ขอบคุณหลายเด้อเจ้มิ่งเด้อที่มาเยี่ยมมายามหากันเด้อมื้อนี้ก็มาขึ้นคอนเสิร์ตเนาะมาเยือนโตเกียวมิวสิกตะก็ในบุ้งจากโตเกียวมิวสิกกันบ่
ค่ะ โมโหเรื่องอย่างเลยค่ะพอมีผู้จัดการแล้วก็พาเจ้มิ่งมานี่ค่ะ
โอ้ทุกวันนี้มีผู้จัดการแล้วเหรอ
แม่นค่ะแต่ก่อนหมู่ยังไปคนเดียวตลอดเลยอยู่ค่ะ
โอ้โห บัดนี้ย่ามขึ้นเครื่องบินนี่ได้ขึ้นเครื่องที่เธอไป
เรื่องขึ้นสองครั้งกับตอนไปตอนมาค่ะ
ความรู้สึกของการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นไงบ้างฮะ
ก็มีคนบอกเจ้มิ่งว่าระวังมันวิ่งมันหยังแล้วก็ไอ้พกยาไปดมน้ำบัดเจ้มิ่งก็ตัดสินใจใส่สุดสายเดียวไปก็ว่ามันสิหนาวน้ำตัดสินใจมึงนั่งมือนั่นจะเป็นยังไงบ้างนะมันนั่งอยู่ซื่อขึ้นไปก็บ่ตกใจบ่ยังก็ตั้งใจให้ดีๆนะค่ะมันขี่ไปเขาก็ว่าประมาณ1 ชั่วโมงก็จะฮอดกรุงเทพค่ะเจ้มิ่งก็นั่งธรรมดาแบบนี้มันขี่ไปมันก็เสียงหูก็อืดบัดนี้มันก็สิบ่ได้ยินแน่ค่ะเจ้มิ่งก็เลย หันใจออกจังใดดอกค่ะมันก็เสียงดังเสียงคอยแน่ค่ะเจ้มิ่งเบิ่งนาฬิกาก็ถึง1 ชั่วโมงบ่เข้าฮอดกรุงเทพไอ้ยะโอ้ยบ่เป็นตาย้านบ่มีก็คิดจังนั้นค่ะบ่ฮอดไวอีหลีบ่ค่ะ
ก็ไม่น่ากลัวเลย การขึ้นเครื่องก็คือไม่ได้กลัว
แม่นค่ะ
อ่ะขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สำหรับรายการ
สวัสดีค่ะ
รถสีเหลือง EP 2นะครับผมวันนี้เจ้มิ่งมาเองตัวจริงเสียงจริงสามารถติดต่องานได้ รับซ่อมพัดลมรับงานโฆษณาเนาะ
ค่ะ
จ้างได้เนาะเจ้มิ่งเนาะ
ค่ะ
ก็อวยพรให้เจ้มิ่งมีความสุขหลายเด้อแข็งแรงแข็งแรงรักษาสุขภาพเจ้มิ่งเด้อ
ค่ะแม่นค่ะ
วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย เจ้มิ่งไม่ขอนแก่นดูบ่
เกิดมาครั้งแรกเลยค่ะ
เอาครั้งแรกตีนี่
แม่นค่ะ
อ๋อโอเค ที่ได้สัมผัสถือ
อีหลีก็บ่เคยมาจักเทื่อเกิดมานี่ค่ะ สมัครไปจากภาคใต้